รางวัลนราธิป แด่ธีระวงโพพระ ทอธีรทาส ภาคเพียรและเรียนรู้มาแต่เยาว์ ธรรมะคือร่มเงามาแต่ต้น ชีวิตคือการต่อสู้และดิ้นรน กว่าจะผ่านกว่าจะพ้นต้องค้นคิด เป็นทอธีรทาสผู้แปลเขียน ยิ่งลึกเรียนยิ่งจับธรรมนำสนิท ยิ่งเผยแผ่ยิ่งชำนาญทานชีวิต ยิ่งใกล้ชิดความเป็นไปในชีวี เป็นศิษย์โง่ไปเรียนเซนเรื่องเก่าๆเป็นศิษย์เต๋าเซียนเซ็นเป็นเกียรติศรี ยิ่งแปลเขียนยิ่งเป็นไปยิ่งเป็นดี ยิ่งเป็นธีรทาสองอาจครัน ขอมอบนราธิปด้วยคารวะ ขอทำยิ่งกระจะกระจ่างฝัน ขอยิ่งก้าวยิ่งแรงยิ่งแบ่งปัน ถึงธรรมอันส่องสว่างกลางใจเทิน โดยชมัยพรแสงกระจ่างนายกสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย 29 มกราคม 2554